เจ็บแค้นเคืองโกรธอย่าโทษใคร อย่าทำอะไรให้ใจเคืองขุ่น ให้ใจ ระลึกตรึกถึงเรื่องบุญ ตรึกถึงเรื่องสร้างบุญ ไม่วุ่นวายใจดีกว่า จะขอเฝ้าตรึกถึงกลางกายแม้ใจ วุ่นวายเข้ากลางดีกว่า ไม่ขอโทษใครให้ทรมานให้ใจเศร้าโศกา หรือบีบน้ำตาทุกใจใดๆ เชิญคุณลองทำกันดู แล้วคุณจะรู้สุขอยู่ภายใน ไม่มีวันที่ฉันจะร้องไห้ รำไรเพราะฉันเอาใจไว้กลางกาย จงเชื่อฉันเถิดลองทำดู แล้วคุณจะรู้กลางกายดีกว่า อย่าทำหัวใจให้ทรมาน